แล้วผมล่ะ ในเสียงหัวใจของคุณมีผมอยู่บ้างหรือเปล่า
มีสิแทน แต่ แทนก็รู้นี่ว่าลินรักงานของลินมากแค่ไหนอะ ตลกดีเนาะ ถ้าลองมองย้อนกลับไปอะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เรื่องของเรามันมีแต่เรื่องงานทั้งนั้นเลยอะ จน ลินเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่ลินรักแทนเนี่ยเพราะ ว่า เป็นส่วนหนึ่งของงานหรือเปล่า
ก็แล้วมันยังไงอะ คุณรักผมด้วยเหตุผลอะไรมันสำคัญด้วยเหรอ ไม่ว่าจะเพราะเรื่องงาน หรือรักผมที่ผมเป็นผม หรือเป็นเจ้าชายของคุณ หรือเพราะเหตุผลบ้าบอคอแตกอะไรอะ ในวันที่ผมตัดสินใจได้แล้วว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็จะยังรักคุณ แต่คุณกลับมา ทิ้งกันไปดื้อๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เพราะว่าลินรักคุณไงแทนลินถึงต้องพูดตรงๆแบบนี้ ลินเองก็ไม่อยากให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้หรอกแทน แต่ถ้าลินไม่หาคำตอบให้ตัวเองเรื่องนี้ ลินจะ move on ไปกับแทนได้ยังไงอะ
ผมไม่เข้าใจคุณเลยอะลิน ผมไม่เข้าใจคุณจริงๆ ผมรักคุณนะลิน ผมรักคุณ คุณได้ยินไหม มันไม่พอจะรั้งคุณไว้ได้เลยเหรอ
แทน ลินคิดมาดีแล้ว
ผมไม่อยากฟังคุณพูดแล้วลิน
แทน